ถนนคนเดินเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์เฉพาะตัวของบรรดาบ้านไม้และร้านค้าเก่าแก่ริมโขงที่เรียบง่าย บางหลังอายุร่วม 200 ปี มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นบ้าน ผ้าทอ เสื้อผ้าพื้นเมือง สินค้าหัตถกรรมจากชาวบ้าน อาหารพื้นบ้าน ของที่ระลึกต่างๆ การจำหน่ายโปสการ์ด ภาพสวยๆ ทั้งอดีตและปัจจุบันของอำเภอเขมราฐ การแสดงทางศิลปวัฒนธรรม การแสดงชุดพื้นบ้านออกมารำโชว์ มุมถ่ายรูปบ้านเก่าแก่ในอดีต งานถนนคนเดินจะมีขึ้นทุกวันเสาร์ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวเป็นอย่างมาก นายไพรัตน์ จันทพันธ์ สาธารณสุขอำเภอเขมราฐกล่าวว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ประเทศไทยได้มีการเปิดประเทศ ให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ได้ ต้องมีมาตรการในการดูแลตัวเอง รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวก็ต้องมีมาตรการที่เข้มงวด เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วย
หลักๆ แรกก็คือใช้หลัก DMHTT มาตรการเว้นระยะห่าง มาตรการการสวมหน้ากาก มาตรการการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ มาตรการการคัดกรองคนเข้าออก มาตรการในเรื่องของการลงทะเบียนคนที่จะมาในงานทุกคนต้องมีการผ่านการลงทะเบียน นอกจากนั้นคือมาตรการหลักๆ เนื่องจากว่าในห่วงนี้นี่เราเน้นการให้บริการในเรื่องของวัคซีน ทุกคนที่มาในงานนะครับ ต้องได้รับบริการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม พ่อค้าแม่ค้านี่เรายิ่งเน้นกว่าคนที่มาท่องเที่ยว เพราะว่าเราให้ความสำคัญสำหรับคนที่อยู่ เพราะว่าไม่รู้ใครมีเชื้อมาบ้างนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนเราไม่มีการป้องกันตัวเองนะครับ เราอาจจะได้รับเชื้อจากผู้ที่มาก็ได้ ดังนั้นจึงให้พ่อค้าแม่ค้านี่ต้องฉีดวัคซีนให้ครบทุกคนนะครับ ก็เป็นหลักประกันด้วยนะครับ ว่ามาถนนคนเดินแล้วเนี่ยนะครับ คนที่มาก็จะมั่นใจว่าที่นี่ปลอดภัยนะครับ เพราะทุกคนฉีดวัคซีน เราให้ความสำคัญในเรื่องของวัคซีนด้วยนะครับ
ถนนคนเดินเขมราฐ แสดงถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ศิลปะวัฒนธรรมเก่าแก่ของคนที่อยู่ริมโขงในจังหวัดอุบลราชธานี บ้านเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจที่เคยคึกคักในอดีต กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในบรรยากาศย้อนยุค ให้คนรุ่นใหม่ได้สัมผัสบรรยากาศที่อบอุ่น เขมราษฎร์ธานี ดินแดนแห่งความเกษมสุข ธนัชชัย Grich Jungjareon ชนาการเล็กกระจ่าง NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ